ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย ขอโอกาสพระอาจารย์ไพศาล พระอาจารย์พัฒนาชัย พระอาจารย์สุรินทร์ เพื่อนสาธรรมิก เจริญในธรรมไม่สีก็ญาติโยมนะ นึกถึง ความเจริญของทาง ทางโลกเนาะ ทางเทคโนโลยี นะ ทุกวันนี้หลายเรื่องก็มีความก้าวหน้าเยอะ นะ โดยเฉพาะ จี พี เอส จี พี เอส นะเครื่องนำทาง ทุกวันนี้เราจะไปไหนมาไหนนะ ถ้าไปไม่ถูกนั่นตั้งเลย จี พี เอส แล้วก็ เดินไปตามเส้นทางนั้น ก็จะถึงปลายทางได้อย่างไม่ยากเหมือนดังสมัยก่อน อย่างเราก็มีหลายคนนะที่เคยถามหลวงพ่อมาว่าวัดป่าสุคะโตอยู่ที่ไหนยังไงจะมาปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้ หลวงพ่อก็อ่ะบอกค้นหาเลยใน Google นะพิมพ์ ใน จี พี เอส เนี่ยพิมพ์เลยวัดป่าสุคะโตเดี๋ยวก็จะมี แผนที่แสดงนะ รวมถึงระยะทางอะไรต่างๆก็ ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นการไปไหนมาไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ง่ายแสนง่ายก็คือใช้ จี พี เอส แล้วก็จะ ถึงเป้าหมายปลายทางอย่างไม่ยาก นะ จริงๆเรื่องของพระสัจธรรมเอ่อพระสัทธรรมเนี่ยก็เหมือนกันนะ เราไม่รู้หรอกว่าพระสัทธรรมโดยแท้เนี่ยอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไร ไม่รู้จัก นะ สัจธรรมแท้คืออะไร นึกก็ไม่ออกว่าเป็นยังไงนะ ทำยังไงก็ไม่รู้ บางทีเราเรียนธรรมะก็มาเยอะแล้วก็ก็ยังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันเป็นอะไรยังไงนะ แต่เราก็ต้องอาศัย จี พี เอส <laughs> ที่พระพุทธเจ้าได้ ได้พบมาแล้วได้เห็นมาแล้วนะ ท่านก็มาบอกบอกทางว่าการเข้าถึงพระสัจธรรมเนี่ย ต้องรู้อะไรต้องรู้จักอะไรนะ อย่างเมื่อกี้ใน ธรรมนิยามอันนี้ก็เป็น จี พี เอส นะ ถึงได้บอกว่า พระตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามแต่ธรรมธาตุเนี้ยนะมีอยู่ตั้งอยู่ แล้วก็เป็นปกติธรรมดาเช่นนี้ แล้วก็เป็นกฎตายตัว นะไม่เปลี่ยนแปลง ธรรมชาติที่ว่านี้เป็นยังไงก็คือสังขารไม่เที่ยง เห็นไหมท่านก็เป็น จี พี เอส แล้ว บอกว่าสังขารทั้งหลาย มีความไม่เที่ยงมีความเสื่อมไป สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ แล้วก็ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา นี่คือธรรมนิยามซึ่งเป็น จี พี เอส ที่ชัดเจนที่สุดแล้ว นะ เพราะนั้นการที่จะให้เข้าถึงพระสัทธรรมก็ต้องมีความเข้าใจเรื่อง สามอย่างนี้ นะถ้าไม่เข้าใจสามอย่างนี้ก็ไม่อาจที่จะ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ นะ ทีนี้ ถ้าเพียงแต่ลำพังเพียงแต่ท่านพูดว่าไอ้สัจธรรมนี้มีอยู่จริง ถ้าท่านไม่บอกท่านไม่แสดง ท่านไม่บัญญัตินะ ทั้งทั้งที่สัจธรรมนี้มีอยู่ ก็ไม่อาจจะมีใครรู้ได้นะ เพราะนั้นการที่ท่านบอกท่านแสดงท่านบัญญัติเนี่ยอันนี้ก็เป็น จี พี เอส ที่ชัดเจน นะ เรามองกันในภาพกว้างๆเลยนะ คำว่าสังขารเนี่ยซึ่งจริงๆอ่ะเราก็รู้จักแล้วล่ะว่าอะไรอะไรก็เป็นสังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนี่คือสังขารนะต้องรู้จักตรงนี้ก่อน แล้วก็สิ่งที่อยู่ภายนอกตัวมันก็เป็นสังขารเหมือนกัน นะรวมแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยที่มันเกิดขึ้นที่ปรากฏขึ้นเนี่ย ก็เป็นสังขารทั้งหมด พอเรารู้จักสังขารแล้วเนี่ยเท่ากับว่าอ่าได้ได้เส้นทางแล้วว่าอ๋อสังขารคือเป็นเช่นนี้ ต่อมาก็เรียนรู้มันต่อว่าเมื่อรู้จักแล้วสังขารนี่มันจริงอย่างที่ จี พี เอส ว่าหรือเปล่าว่ามันมันเที่ยงหรือไม่เที่ยง ก็ ต้องเดินตรงนี้เดินก็คือสังเกตแหละสังเกตก็จะเห็นจริงๆว่าโอ้ จี พี เอส บอกไม่ผิดเลยมันไม่เที่ยงจริงๆ เป็นทุกข์จริงๆแล้วก็เป็นอนัตตาจริงๆนะ ทีนี้เดี๋ยวหลวงพ่อก็จะเอาเหตุการณ์ปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวนี้ มาศึกษามาเรียนรู้กัน เพราะว่า ก่อนหน้าคราวที่แล้วเนี่ยหลวงพ่อก็ได้พูดถึงเรื่องของการได้ยินเรื่องของการเห็น นะ เรื่องของการได้ยินเรื่องของการเห็นเนี่ยซึ่งก็เป็น ก็เป็นพระสัทธรรมอย่างหนึ่งก็มีอยู่จริง นะ พระพุทธเจ้าก็ได้พูดถึงเรื่องของการเห็นเรื่องของการรู้เรื่องของการได้ยิน ก็มีอยู่หลาย ที่นะ ก็พวกเราก็เจอกันอยู่แล้ว คำว่าเห็นคำว่ารู้คำว่าได้ยินคำว่าทราบ คำว่ารู้แจ้งเหล่านี้ อันนี้ก็เป็นพระสัทธรรม ทีนี้ถ้าท่านไม่นำแสดงไม่มาบอกทั้งๆ ทที่การรู้การเห็นเนี่ยมีอยู่จริง พวกเราก็คงไม่รู้จักว่าสิ่งนี้มีอยู่ แต่เมื่อท่านบอกว่าเออ การเห็นการรู้การได้ยินเนี่ยมันมีอยู่จริง เราก็ สัมผัสเลยตอนนี้ว่าการเห็นมีอยู่จริงไหม การได้ยินมีอยู่จริงไหม ถ้ามีอยู่จริงนี่เท่ากับว่า เริ่มรู้จักแล้ว ว่านี่แหละเป็นเป็นสังขารเป็นสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่จริงเป็นธรรมดาเป็นกฎตายตัวของมัน นะ แล้วก็หลวงพ่อก็ได้พูดถึงว่าเอาละ วันก่อนได้ถามกันว่าเนี่ยตอนเนี้ยที่เห็นอยู่ หลวงพ่อก็บอกว่ามันมีแต่การเห็นนะมีแต่เห็นแต่ไม่มีผู้เห็น นะ ได้ยินเนี่ย ได้ยินอยู่จริง แต่ก็ไม่มีผู้ได้ยิน ก็เลยมาคุยกันว่าเอ้าใครไม่เข้าใจก็ไปทำการบ้านมา <laughs> ไปทำการบ้านมาว่ามันใช่หรือไม่ว่า เห็นเนี่ยมีเห็นเนี่ยเห็นจริง แต่ผู้เห็นไม่มี ได้ยินได้ยินจริง แต่ผู้ได้ยินไม่มี ตรงเนี้ยที่จริงอ่ะ จี พี เอส ก็บอกว่าเรียบร้อยแล้ว นะ อนัตตาไงเล่า อนัตตาไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นเห็น เห็นจริงๆอ่ะ แต่เห็นนะคืออนัตตา ก็ต้องแปลมาเป็นไทยอีกใช่ไหม อนัตตาแปลว่าไม่ใช่ตัวตน อืม ไม่ใช่ตัวตนเพราะฉะนั้นการเห็นจึงมีแต่การเห็นแต่ไม่ใช่ตัวตนของผู้ใดเป็นผู้เห็น มีแต่เห็น แต่ไม่ใช่ตัวตนของเราของใคร ซึ่งตอนนี้ธรรมะปรากฏเฉพาะหน้าอยู่แล้วไม่ต้องหาไม่ต้องไปค้นอะไรเลย เห็นจริงๆ แล้วก็ได้ยินก็ทำนองเดียวกัน ได้ยินก็เป็นสภาพธรรมะเออ จี พี เอส ก็ตั้งไว้แล้วว่าการได้ยินมีอยู่จริง พระพุทธเจ้าก็ได้บัญญัติได้แสดงแล้วว่า ได้ยิน อนัตตา ไม่ใช่มีใครเป็นผู้ได้ยินไม่ใช่มีผู้ได้ยินมีแต่ได้ยิน โอ้ย โยมเอ้ยง่ายกันขนาดนี้เราจะทำให้ยากทำไม ก็มันจริงๆอ่ะเนี่ยตอนนี้นี่หลวงพ่อพูดสองอย่างนะเรื่องเห็นกับการได้ยินเนี่ย เห็นจริงๆได้ยินจริงๆแล้วก็กลางแผนที่เลย อนัตตา ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา สภาพของการเห็นสภาพของการได้ยินก็เป็นธรรมเป็นธรรมะ เป็นสภาพธรรมะ ก็จัดอยู่ในธรรมนิยามนี่แหละ เออเป็นกฎตายตัวนะ ไม่เป็นอื่น แล้วก็เห็นได้ยินเนี่ยมัน ต้องมีมีทุกยุคทุกสมัยทุกเวลา นะทุกการ ก็ไม่เคยหายไปไหน นะ ไม่เคยหายไปไหน เพราะนั้นการเรียนธรรมะเนี่ยต้องเรียนให้เข้าถึงสัจธรรมแท้ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรายังติดอยู่ยังเข้าใจผิดอยู่ ยังมีความเห็นผิดอยู่ว่า เป็นเราเป็นเรา นี่ เราได้เห็นเราเห็นเราได้ยิน ทุกวันนี้ถ้ามีมีคนมาพูดว่าไม่ใช่เราได้ยินนะ ไม่ใช่เราเห็นนะ จะว่ายังไง ส่วนใหญ่ ก็จะบอกว่าเราไง <laughs> เราเป็นคนเห็น เราเป็นคนได้ยิน เนี่ยแสดงว่านี่ยังไม่ได้เดินทางถูกต้องตาม จี พี เอส นะยังเดินผิดทางอยู่เพราะนั้นต้องกลับเข้ามาใหม่ กลับเข้ามาใหม่มาศึกษาเรียนรู้ใหม่ว่า มันเป็นเราเห็นเราได้ยินจริงๆหรือเปล่า หรือเราจะเชื่อตัวเองหรือจะเชื่อจะจะเชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่าเห็นก็เป็นอนัตตาได้ยินก็เป็นอนัตตา แต่ถ้าความเชื่อของเราเราบอกไม่อะ เป็นเรานี่แหละ <laughs> เป็นเราเห็นเราได้ยิน เพราะนั้นตรงนี้เขาบอกว่าอย่าดื้อ ให้ศรัทธาต่อคำสอนพระพุทธเจ้าศรัทธาจงเชื่อนะเชื่อมั่นในคำสอน แต่ศรัทธานี่ไม่ใช่ว่าเชื่อเลยนะจะต้องพิสูจน์ พิสูจน์ด้วยตนเองนะพิสูจน์ด้วยตนเอง เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าทนต่อการพิสูจน์นะใครจะว่าอย่างไงด้วยเหตุผลประการใดก็ตาม แต่ธรรมที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้แล้วเนี่ยทนต่อการพิสูจน์คือจะไม่เป็นอื่นนะ เราจะมีความคิดความเห็นอย่างไรก็ตามมันก็เป็นแค่เพียงความคิดความเห็นของเจ้าตัว แต่สัจธรรมแท้มันไม่อยู่ภายใต้ของความคิดความเห็นของใคร มันเป็นของมันเป็นกฎตายตัวของมันอย่างนั้น เพราะนั้นการเรียนรู้ธรรมะเนี่ยมันมีหลายช่องทางนะไม่ว่าจะเรียนรู้เรื่องโดยวิธีไหนก็แล้วแต่แหละ แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะต้องไปรวมกันคือ เห็นตามความเป็นจริงของสังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ใครจะมีอุบายแบบไหนมากมายมหาศาลขนาดไหนเหอะ แต่เมื่อที่จะให้เกิดปัญญาได้เนี่ยมันจะต้องมารวมลงตรงที่เห็น ลักษณะสามอย่างนี้ ก็เรียกว่าเห็นไตรลักษณ์ นะเห็นไตรลักษณ์รู้แจ้งต่อไตรลักษณ์ เมื่อรู้แจ้งต่อไตรลักษณ์ก็รู้แจ้ง อย่างตรงที่พระพุทธเจ้าท่าน บอกไว้แล้ว อนัตอนิจจังทุกขังอนัตตา โดยเฉพาะอนัตตา ถ้าเห็นสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์อันนี้เห็นอนัตตาไม่ยากแล้ว แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าจะยังไงก็ให้เห็นอนิจจังก่อนเนาะ อนิจจังทุกขังก็มันก็ล้อกันไป ซึ่งมันมีอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นตอนนี้เดี๋ยวนี้สมมติเราไม่ต้องเรียนเยอะหรอกเรียนเยอะมันรู้สึกว่ามันโหมัน มันมั่วไปหมดเอาเรียนเรื่องเห็นกับการได้ยินเนี่ย หลวงพ่อยกตัวอย่างใหม่ เห็น เห็นก็คือ นี่เห็นด้วยตาก็ได้ เห็นไหมที่อยู่ข้างหน้าพวกเราเนี่ย ไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดแต่ไม่ต้องไปบอกชื่อหรอกเอาเป็นว่ามันเป็นสิ่งถูกเห็นก็พอ เรียกชื่อบางทีมันเรียกไม่ถูกว่าไอ้สิ่งนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะแต่บางทีอาจจะเรียกถูกต้องเรียกชื่อถูกตามสมมติบัญญัติ แต่บางอย่างนะเห็นแล้วแต่ก็ไม่รู้จักชื่อว่าไอ้สิ่งนั้นเขาเรียกว่าอะไร แต่มันก็ยังเป็นสิ่งถูกเห็นอยู่ดี นะ ไอ้สิ่งถูกเห็นนะว่าไปแล้วอ่ะมันก็เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งจะเรียกว่าอารมณ์ก็ได้คือสิ่งที่ถูกเห็นด้วยตา เออ ก็เรียกว่าอารมณ์ แต่หลวงพ่อก็พูดเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นสิ่งถูกเห็น นะ อารมณ์ก็เป็นธรรมะเป็นสภาพธรรมะสิ่งถูกเห็นก็คืออันเดียวกันมันก็เป็นสภาพธรรมะ ซึ่งก็มีอยู่จริงนะ แต่สิ่งถูกเห็นเนี่ยเข้าใจไม่ยากเพราะยังไงมันเป็น เข้าใจเรื่องความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยก็ไม่ยากเพราะมันเห็นอยู่บ่อยๆเนาะมีแล้วหมดไปมีแล้วหายไปแล้วก็สิ่งถูกเห็น มันอนัตตาคือไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้ว สิ่งถูกเห็นไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้ว แต่พอมาเรื่องเห็นนี่ เนี่ยเห็นเนี่ยเห็นกับสิ่งถูกเห็นมันคนละตัวกันนะ ตรงนี้ต้องแยกให้ออกด้วยเนาะบางคนแยกไม่ออกนึกว่าเห็นกับสิ่งถูกเห็นมันตัวเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกัน จริงๆมันสองสิ่ง สองสิ่งอ่าจะเรียกว่าสองตัวก็ได้เป็นคำสมมติเรียก หลวงพ่อ ยกตัวอย่างก็ได้ตอนนี้กำลังตั้งกล้องอยู่เนาะ กล้องเนี่ยก็เป็นสิ่งถูกเห็น แต่มันมีสภาพธรรมะ ที่เรียกว่าเห็นนะก็มีอีกตัวหนึ่ง ถ้าหลวงพ่อจะแจกแจงเพื่อให้พอเข้าใจนะเอา กล้องเนี่ยเป็นรูปอย่างหนึ่งกระทบกับตา นะ เมื่อกระทบกับตาก็เรียกว่ามีการผัสสะผัสสะปั๊บก็เกิดการเห็นขึ้นมา ที่พ่อหลวงพ่อบรรยายมันมีสามตัวเนี่ยมี มีกล้อง แล้วก็มีตาแล้วก็กระทบกันก็เกิดการเห็น โยมดูสิ สภาพเห็นน่ะซึ่งโดยธรรมะเขาเรียกว่าวิญญาณ วิญญาณ พระพุทธเจ้าก็บอกแล้ววิญญาณอนัตตาวิญญาณังอนัตตา ชัดเจนมากเลย จี พี เอส เนี่ยโอ้โห แล้วทีเนี้ยเพราะนั้นเนี่ยการเห็นเนี่ยมีอยู่จริง ปฏิเสธไม่ได้หรอกบอกว่าอย่าเห็นอย่าเห็นมันทำไม่ได้มันก็เห็นอยู่ดีแล้วเห็นอยู่ดีเนี่ยตรงนี้ไงว่าทำยังไงจะให้เกิดปัญญาจริงๆให้เกิดปัญญาจริงๆไม่ใช่จำ ว่าสภาพเห็นเนี่ยมันเป็นสภาพธรรมะ มีอยู่แล้ว โดยเราเนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องเป็นผู้ทำเห็นแต่มันเห็นเลย มันเห็นเลยอ่ะไม่ต้องเอาตัวเราเป็นผู้ทำเห็น แต่มันเห็นเลย แล้วพอเห็นเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันเข้าใจได้ไม่น่าจะยากว่า เห็นก็คือเห็นแต่มันไม่ใช่ว่าใครไปเห็น <laughs> ตรงเนี้ยหลวงพ่อก็ตอกทำไมทั้งตอกทั้งย้ำ วันก่อนก็พูดไปแล้วว่าเราจะโค่นต้นไม้อะนะ โค่นต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยหรือโค่นต้นเสาเนี่ยที่เห็นเนี่ย จะโค่นให้มันขาดจะสับให้มันขาดอะทำยังไงอะวิธีอะ ต้องซ้ำที่เดิม ใช่ไหมสับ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  ตัดให้ขาดฉับฉับฉับก็คือ ซ้ำซ้ำที่เดิมถ้าซ้ำที่เดิมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขาด แล้วมันก็ล้มไป เพราะนั้นธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องพูดซ้ำ ฟังซ้ำแล้วก็ให้เห็นด้วยผู้ปฏิบัติด้วยตัวผู้ปฏิบัติเองเนี่ยเห็นซ้ำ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  แล้วมันถึงจะได้ขาด ขาดจากอะไรขาดจากความเข้าใจผิดขาดจากความหลงผิด ตกลงการบ้านวันนี้ทำกันก่อนโน้นมาประมาณสิบห้าวันแล้วก็วันนี้ ถูกต้องแล้วอย่างว่าไม่มีผู้เห็น มันยากตรงไหน อ้าว ชัดเจนอย่างไม่มีผู้เห็น หรือ เอางี้ก็ได้ สมมติว่า อันนี้เป็นคำของพระพุทธเจ้าเนาะเพราะว่าท่านพูดไว้แล้วว่ามันมีเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ใครเป็นผู้เห็นมีแต่การเห็น ลองดูในใจของเราเลย ในใจอ่ะพอได้ยินคำแบบนี้ในใจมันว่ายังไง <laughs> ในใจมันว่ายังไง มันอาจจะว่าบอก ไม่ใช่ เราเห็นได้ยังไงก็เรานี่แหละเราเป็นคนเห็นสมมติในใจที่มันพูดมันพากกันเนาะ หรือ ในใจมันอาจจะอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เห็นไหมสิ่งที่อยู่ในใจนะมันคืออะไรล่ะที่มันพูดว่า เราเป็นคนเห็นหรือว่าเข้าใจแล้วนะไอ้สิ่งนั้นมันก็เป็นสิ่งถูกเห็น แต่มันก็ไม่มีผู้เห็นหรอกไม่มีผู้เห็นว่าไอ้สิ่งที่มันพูดในใจเนี่ยใครเป็นคนเห็นไม่มีไม่มีใครเป็นคนเห็นมีแต่การเห็นว่าเออมันพูดมันพากอย่างนั้นอย่างนั้น ก็ ไอ้ตัวพูดพากในใจมันก็เป็นอนัตตาเหมือนกันเป็นเป็นสังขารไม่เที่ยงเหมือนกัน เตรียมตัวตัวที่พูดพากอะนะในใจอะ เห็นไหมอันนี้ก็ จี พี เอส ก็บอกทางไว้แล้วว่ามันก็เป็นสังขารเหมือนกัน ไอ้ที่พูดพากในใจมันก็อนัตตาเหมือนกัน แล้วไอ้ตรงที่เห็นนะเห็นที่มันพูดมันพากอ่ะ ไอ้นี่ก็เหมือนกันก็คือ ก็สัจธรรมเหมือนกันก็คือเห็นนั่นแหละ เห็นมันพูดมันพากเพราะนั้นไอ้ตัวพูดพากก็ตัวหนึ่งไอ้ตัวเห็นก็ตัวหนึ่ง รวมแล้วทั้งสองตัวเนี่ยอนัตตาทั้งนั้นเลยอ่ะ อ่าแล้วก็ดูต่อไป ฟังต่อไปเดี๋ยวในใจมันก็พูดพากอีก มันก็บ่นงึมงำงึมงำอยู่นั่นแหละ <laughs> บ่นอะไรไม่รู้ บ่นงึมงำงึมงำอ้าวเห็นไหมมันก็เป็นสังขารที่ปรุงแต่งในใจขึ้นมา อ้าวแล้วก็รู้ได้เห็นได้อีกเอ้ารวมแล้วไอ้ตัวบ่นก็ อนัตตา ไอ้ตัวเห็น ก็อนัตตา โอ้ย ก็มีแต่อนัตตาเนี่ย เนี่ยปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่ไปรู้ที่ไหนหรอก ก็รู้ในตัวเองนั่นแหละเนาะในตัวเองมันมีอยู่แล้วเนี่ยเออมีตัวเองตัวเองเนี่ยก็คือ สังขารทั้งหลายก็เป็นอยู่ในทั้งหมดอยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วก็มันก็แสดงให้ดูอยู่ เห็นไหมมันเป็นสภาพธรรมะ เป็นธรรมะที่กำลังแสดง กำลังแสดง แล้วก็ดูสิ ดู เอาอะไรมาดู ก็เอาสติ เอาปัญญา มาดู ถ้าขาดสติก็จะไม่เห็น จะดูไม่เห็น แต่ถ้ามีสติก็จะเกิดการรู้การเห็นนะ เมื่อดูแล้วดูอีก ไอ้สตินี่แหละ มันจะทำให้เกิดปัญญา ปัญญาเห็นตามความเป็นจริงว่า เฮ้ย มันมีลักษณะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่นา เฮ้ย มันเป็นทุกข์ ทนสภาพเดิมไม่ได้ มันเป็นทุกข์ขังนี่นา เฮ้ย มันไม่ใช่ตัวตนนี่ ตาม จี พี เอส บอกเลย เป๊ะเลย โอ้โห ไม่ใช่เนี่ย ตรงเนี้ยสติปัญญา ก็จะเริ่มเห็น ทีนี้การปฏิบัติเนี่ย เพื่อให้เข้าถึงสัจธรรมเนี่ย ก็เดินบนเส้นทางนี้แหละ อ้าว ถ้าพูดกลับเพื่อให้เริ่มใหม่ก็คือมีสติ เห็น เห็นอะไรก็คือเห็นสังขารที่อยู่ในตัวเองทั้งร่างกายทั้งจิตใจ เห็นกายเห็นจิต กายก็เป็นสังขาร จิตที่มันกระดุกกระดิกได้ มันเคลื่อนไหวได้ มันพูดได้ มันก็เป็นสังขาร นี่มีสติมันจึงเห็น เมื่อเห็นก็เห็นต่อมาอีก เห็นเป็นยังไง เห็นว่ามัน เออ ใช่ มันไม่คงที่ มันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไป เปลี่ยนมาจริงๆ อ่า แล้วก็เห็นแล้ว โอ้ เห็นตาม จี พี เอส เลย แล้วก็เห็นแล้วเห็นอีก จนเข้าใจแจ่มแจ้งว่านั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ถ้ามันแจ่มแจ้งอย่างนี้ไง เขาจึงเรียกว่า เป็นปัญญา ปัญญาวิมุตติ วิมุตติคือหลุดแล้ว พ้นแล้วจากสังขารทั้งปวง ปัญญาวิมุตติคือมีปัญญา เห็นแจ้งรู้แจ้งแล้วว่าสังขารทั้งปวงมันเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่เรา เมื่อเป็นปัญญาวิมุตติ มันก็เข้าใจเรื่องหลุดเรื่องพ้น คือพ้นแล้วพ้นจากความเข้าใจผิด พ้นจากความหลงผิด พ้นแล้วไม่หลงไปเป็นแล้ว เออ เห็นแล้วรู้แล้วจึงพ้นจากสังขาร พ้นไปไหนมันไม่ต้องไปไหนหรอก เอาแค่พ้นก็ค่อยพ้นมันก็พอแล้ว แล้วพอถามกันต่ออีกว่าใครพ้นอีก ก็ไม่มีใครพ้น เพราะอนัตตาทุกอย่างเป็นอนัตตา เพราะนั้น พ้นแล้วก็ไม่มีผู้พ้น ถ้าบอกว่าเราพ้นแล้วก็ยังมี เห็นผิดอยู่ เพราะเข้าใจว่าเราพ้น แต่จริงอ่ะ จี พี เอส อ่ะท่านบอกว่าทุกอย่างเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นการพ้นก็ไม่ใช่เราพ้น ปัญญาก็เหมือนกัน ปัญญาก็อนัตตา ไม่ใช่เรา พ้นแล้วก็ไม่ใช่เรา วิมุตติแล้วก็ไม่ใช่เราวิมุตติ พ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงแล้วก็ไม่ใช่เราพ้นทุกข์ มันไม่มีเรา มันไม่มีเราตั้งแต่แรก นะ เราเนี่ยนะ ความเป็นตัวเป็นตนเนี่ย มันไม่มีมาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นบัดนี้เดี๋ยวนี้ก็ก็ยังไม่มีเราอยู่ดี อนาคต ก็เราก็ไม่มีอยู่ดี ที่ผ่านมาก็ไม่มีเราแต่เข้าใจผิดไปหน่อยหนึ่งว่ามีเราเป็นเรา บัดนี้เข้าใจถูกแล้วว่า ไม่มีเรา ไม่มีเราในโลกนี้ในโลกหน้า โลกไหนๆก็ไม่มีเรา เพราะนั้นเนี่ย เมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งณบัดนี้ เดินทางมาถูกต้องแล้วเข้าถึงพระสัทธรรมแล้ว กัดติดจดจ่อก็คือว่าเมื่อได้เห็นธรรมที่ปรากฏเฉพาะหน้าอย่าง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนแล้ว นะตอนนี้ธรรมปรากฏเฉพาะหน้าแล้ว คือเข้าใจถูกแล้วว่า ไม่เป็นเราไม่มีเรามีแต่สังขาร ธรรมนี้ได้ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาแล้ว ก็ให้พอกพูนอาการเช่นนี้ไว้ อย่าลืมอย่าหลงอีก พอกพูนอาการเช่นนี้ไว้ ว่าโอ้ทุกอย่างที่ปรากฏเฉพาะหน้า ไม่ว่าจะเป็นเสียงรูปรสกลิ่นเสียงธรรมารมณ์ หรือสิ่งที่กระทบกาย มันเป็นสังขารทั้งนั้นไม่ใช่เรามันเป็นอนัตตาเออไม่ใช่เรา ไอ้ที่รู้ทั้งหลายอ่ะ รู้รูปรู้เวทนาไม่ใช่รู้รู้รูปรสกลิ่นเสียงสิ่งที่กระทบกายรู้ธรรมารมณ์ทั้งหลายมันก็คือเป็นรู้ รู้ไม่ใช่เรารู้ไม่เป็นเรา มันมีแต่รู้ นะแล้วก็หูตาจมูกลิ้นกายใจอันนี้ก็ไม่ใช่เราอยู่ดี รวมแล้วเนี่ยอายตนะทั้งสิบสองอ่ะภายในหก ภายนอกหก แล้วก็วิญญาณ เกิดผัสสะขึ้นมารับรู้หก เท่าไหร่สิบแปด สิบแปดเนาะ อืม ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ไม่ใช่เราพระพุทธเจ้าจึงได้สอนเรื่องเรา สอนเนี่ยสอนสอนสาวกทั้งหลายเนี่ยบางทีก็สอนเรื่องอายตนะ เพราะบางคนฟังแล้วเข้าใจ ว่าเออไม่ไม่มีอายตนะไหนเป็นเราเลย แต่ถ้าบางคนฟังเรื่องอายตนะไม่เข้าใจท่านก็พูดถึงเรื่องขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อนัตตา อนิจจัง ไม่ใช่เรา ก็มีอยู่แล้วขันธ์ห้าก็อยู่ที่ตัว ไม่ว่าจะเป็นขันธ์ไหนอะ ขันธ์ขันธ์เดียวรูปอย่างเดียวก็ไม่เป็นเรา เวทนาอย่างเดียวก็ไม่เป็นเราสัญญาอย่างเดียวก็ไม่เป็นเรา สังขารอย่างเดียวก็ไม่เป็นเราวิญญาณอย่างเดียวก็ไม่เป็นเรา มารวมกันยังไงก็ไม่เป็นเรา เพราะนั้นความเป็นเราคือความหลงผิดซึ่งเรียกว่า อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ตามความเป็นจริง นะ บัดนี้รู้แล้วก็อย่าหลงอย่าลืม อีกแต่หลงลืมไม่เป็นไรมันก็หลงบ้างแหละ แต่หลงก็อนัตตา <laughs> หลงก็ไม่ใช่เรา รู้ ก็อนัตตารู้ก็ไม่ใช่เรา เพราะนั้นหลงก็ไม่ใช่เรารู้ก็ไม่ใช่เรา ไม่เป็นไร นะไม่เป็นไร อะไรเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรเพราะ ไม่มีอันไหนเลยที่ ที่เป็นเรานะ การที่เข้าใจธรรมะถึงขั้นนี้ นะเขาเรียกว่าเข้าถึงพระสัทธรรม คือความจริงแท้ นะ หรือจะพูดอีกแบบหนึ่งก็ได้การเข้าถึงสัทธรรมคือ เข้าถึงความไม่มี เข้าถึงความไม่มีพบความไม่มี เมื่อก่อนมันมี นะมีเรามีตัวมีตนเป็นเราเป็นของเรา บัดนี้ ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเรา เรียกว่าไม่มี เมื่อเข้าถึงความไม่มีจะเป็นอะไรไม่ได้อีกแล้วจะเป็นทุกข์ก็ไม่ได้จะเป็นสุขก็ไม่ได้จะเป็นคนก็ไม่ได้จะเป็นสัตว์ก็ไม่ได้ จะเป็นอะไรก็ไม่ได้ ก็เลยไม่เป็นอะไรทั้งนั้น เพราะนั้นการเข้าถึงความไม่มีไม่เป็นอะไรอะไรกับอะไร นี่คือเป็นพระสัทธรรมแท้ ซึ่งครูบาอาจารย์ของเราก็คือหลวงพ่อคำเขียน ท่านก็ได้เข้าถึงแล้วท่านก็มาบอกเราแล้ว นะ ว่า ความไม่มีไม่เป็นอะไรนั่นแหละคือสัจธรรมแท้ ถ้าพวกเราไม่รู้ว่าไอ้คำนี้อยู่ที่ไหนบ้างหลวงพ่อชี้ได้เลยอยู่บนรูปเนี่ย ที่ติดผนังรูปถ่ายของหลวงพ่อคำเขียน ด้านล่างเขียนข้อความว่า ไม่มีไม่เป็นอะไรกับอะไร นะนี่คือพระสัทธรรมแท้ เพราะนั้นพวกเราก็ต่างก็เป็นลูกศิษย์ พระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อเทียน เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคำเขียน เพราะนั้นเป็นลูกคนเดียวกันก็ให้มีใจ รวมกันว่าการเข้าถึงพระสัทธรรมแท้ก็คือต้องเข้าถึงความไม่มีไม่เป็นอะไรกับอะไร วันนี้ก็สมควรกับเวลาอ้าวก็เอวัง